มาตรา ยี่สิบ ถ้าความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหรือจะมอบหมายหน้าที่นั้นให้พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบทำการสอบสวนแทนก็ได้ในกรณีที่อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบทำการสอบสวนอัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนจะมอบหมายให้พนักงานอัยการคนใดทำการสอบสวนรวมกับพนักงานสอบสวนก็ได้ให้พนักงานอัยการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหรือให้ทำการสอบสวนรวมกับพนักงานสอบสวนมีอำนาจและหน้าที่ในการสอบสวนเช่นเดียวกับพนักงานสอบสวนบรรดาอำนาจและหน้าที่ประการอื่นที่กฎหมายบัญญัติไว้ให้เป็นอำนาจและหน้าที่ของพนักงานอัยการในกรณีที่พนักงานอัยการทำการสอบสวนรวมกับพนักงานสอบสวนให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติตามคำสั่งและคำแนะนำของพนักงานอัยการในเรื่องที่เกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐานในกรณีจำเป็นพนักงานสอบสวนต่อไปนี้มีอำนาจสอบสวนในระหว่างรอคำสั่งจากอัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทน หนึ่ง พนักงานสอบสวนซึ่งผู้ต้องหาถูกจับในเขตอำนาจ พนักงานสอบสวนซึ่งรัฐบาลประเทศอื่นหรือบุคคลที่ได้รับความเสียหายได้ร้องฟ้องให้ทำโทษผู้ต้องหาเมื่อพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวนแล้วแต่กรณีเห็นว่าการสอบสวนเสร็จแล้วให้ทำความเห็นตามมาตราหนึ่งสี่ศูนย์มาตราหนึ่งสี่หนึ่งหรือมาตราหนึ่งสี่สองส่งพร้อมสำนวนไปยังอัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนมาตรา ยี่สิบ วรรคหนึ่งกรณีความผิดเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรให้อัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหรือจะมอบหมายให้พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบทำการสอบสวนแทนก็ได้ตัวอย่างจำเลยทั้งเจ็ดกับพวกร่วมกันกระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วยการโทรศัพท์จากต่างประเทศหลอกลวงผู้เสียหายจนกระทั่งผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของคนร้ายเป็นความผิดที่กระทำนอกราชอาณาจักรเมื่ออัยการสูงสุดได้แต่งตั้งให้พันตำรวจเอกสเป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้พันตำรวจเอกสจึงมีอำนาจทำการสอบสวนตามมาตรา ยี่สิบ วรรคหนึ่งคำว่าความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยหมายถึงความผิดที่กระทำนอกราชอาณาจักรและจะต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดถึงมาตราเก้าตัวอย่างนายหนุ่มใช้อุบายหลอกลวงนางสาวสวยจากบ้านที่ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พาตัวไปที่ประเทศญี่ปุ่นและบังคับข่มขู่ให้นางสาวสวยทำการค้าประเวณีที่สถานที่ค้าประเวณีที่ประเทศญี่ปุ่นอันเป็นความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบสาม จึงเป็นกรณีความผิดส่วนหนึ่งได้กระทำลงในท้องที่หนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งได้กระทำลงในอีกท้องที่หนึ่งและเป็นความผิดซึ่งมีหลายกรรมกระทำลงในท้องที่ต่างๆกันตามปวิอามาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง สอง สี่ ทั้งยังเป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยตามปวิอามาตรา ยี่สิบ วรรคหนึ่งด้วยไม่ใช่กรณีความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยอย่างเดียวตามปวิอามาตรา ยี่สิบ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนท้องที่ที่เกี่ยวข้องจึงมีอำนาจสอบสวนได้การสอบสวนจึงเป็นไปโดยชอบตัวอย่างนายหนุ่มใช้อุบายหลอกลวงนางสาวสวยจากบ้านที่ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พาตัวไปที่ประเทศญี่ปุ่นและบังคับข่มขู่ให้นางสาวสวยทำการค้าประเวณีที่สถานที่การค้าประเวณีที่ประเทศญี่ปุ่นอันเป็นความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบเก้า และประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบสาม จึงเป็นกรณีความผิดส่วนหนึ่งได้กระทำลงในท้องที่หนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งได้กระทำลงในอีกท้องที่หนึ่งและเป็นความผิดซึ่งมีหลายกรรมกระทำลงในท้องที่ต่างๆกันตามปวิอามาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง สอง สี่ ทั้งยังเป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยตามปวิอามาตรา ยี่สิบ วรรคหนึ่งด้วยซึ่งปวิอามาตรา ยี่สิบ วรรคหนึ่งบัญญัติให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหรือจะมอบหมายหน้าที่นั้นให้พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบทำการสอบสวนแทนก็ได้เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าอัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ทำการสอบสวนโดยให้พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาร่วมทำการสอบสวนและให้ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดังนี้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์จึงมีอำนาจสอบสวนคดีนี้โจทก์จึงมีอำนาจฟ้องถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ